ให้ดูครับนี่ครับพระผงสุพรรณครับ พระผงสุพรรณ นะครับพิมพ์หน้าแก่ เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมแกะพระออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวแกะพระออกมาให้ดู ต้องค่อยๆแกะนิดนึงนะครับเพราะว่าพระแพงต้องค่อยๆแกะต้องใจเย็นๆนะครับ ใจร้อนไม่ได้เลย เสียหายมายุ่งเลยอ่ะ โอเคนี่ครับนี่คือผงสุพรรณ ผงสุพรรณเนี่ยเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าพิมพ์พระเนี่ยแม่พิมพ์เขาเป็นไม้ นึกภาพออกไหมครับ พระเนี่ยแม่พิมพ์เขาเป็นไม้นะครับเป็นไม้นะครับเวลาเขากดพิมพ์เขาแกนแกะแม่พิมพ์เขาแกะลงไปบนไม้สิ่งที่เราจะเห็นเราก็จะเห็นอะไรครับ เราก็จะเห็นเสี้ยนไม้เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับเป็นทาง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 เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยเป็นเสี้ยนไม้เพราะว่าแม่พิมพ์เขาเป็นไม้ เข้าใจไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเป็นรอยคล้ายๆ เขาเรียกว่าเส้นสายฝนแล้วกันนะเส้น เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ แม่พิมพ์เขาเป็นไม้นะครับ พอเป็นไม้ปุ๊บเขาจะเห็นเนี่ย พวกนี้ คือส่วนที่คนเป็นเขาดูนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยทางเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยทางเป็นเส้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 น มันจะมีรอยเสี้ยนไม้นะครับ เป็นรอยเสี้ยนไม้ นะครับ ที่เราเห็นชัดเจนเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหม แล้วดูหน้าพระนะครับจำหน้าพระแม่นๆนะครับผงสุพรรณนี่ อู่ทองนะ อู่ทองนะครับ นะครับเส้นหลายๆเส้นนะครับที่เกิดบนพิมพ์ นะครับมันเกิดจาก เขาเรียกว่าเกิดจากแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ นี่ นะครับคุณดูนะ นี่นะครับ ตรงข้างนี้นะครับนี่ตรงนี้นะตรงนี้นะ ครับ มันจะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเขาเรียกว่าก้าม เขาเรียกว่ารอยเข็มแบบนี่เห็นไหมตรงข้อศอกเนี่ยครับเห็นไหม อันนี้มีเกือบทุกองค์นะครับมีเกือบทุกองค์นะครับ มีเกือบทุกองค์นะครับ แล้วเสี้ยนไม้พวกนี้ขึ้นเกือบต้องขึ้นทุกองค์นะ มากหรือน้อยมันต้องมีให้เราเห็นนะครับ มากหรือน้อยต้องมีให้เราเห็น นะครับ เส้นไหลตรงนี้นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยเห็นชัดเลยนี่ชัดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ และผงสุพรรณนี่ก็เป็นดินกอง นะครับเป็นดินกองนะครับเป็นดินกองเนื้อมันจะละเอียดนะครับ แล้วก็ เขาใช้สับตอกนะครับข้างๆเนี่ยมันก็จะเป็นรอย เห็นไหมครับรอยคล้ายๆ ของมีคมสับตอก นะ ที่บางคนก็บอกใช้ไม้ไผ่ตัดนะครับบางคนใช้ไม้บอกใช้ไม้ไผ่สับตอกออกนะครับจะเป็นลาย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสับตอกนะครับ สับตอก ข้างหลังเป็นรอยนิ้วมือ นะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ลายนิ้วมือต้องจำลายนี้เลยนะเนี่ย นี่ ลายนิ้วมือเนี่ย บางคนเขาจำลายนิ้วมือได้เนี่ยเขาดูได้เลยนะหยิบมารู้เลยนะเก๊แท้ พวกแม่นแม่นพิมพ์เนี่ยเขาจำลายนิ้วมือ ด้านหลังได้เนี่ยเขารู้เลยนะว่าอันเนี้ยแท้ไม่แท้นะ นี่ครับ ลายนิ้วมือต้องเป็นลายนี้เลย นะครับ โอ้โหแต่จริงๆยังมีอีกเยอะนะ ดูวันเดียวไม่หมดหรอกพระผมเนี่ย เยอะมาก